คู่คิดคู่ปรับคู่กัดคู่ชีวิต กวิน ร่ายยาวซึ้งอวยพรวันเกิดศรีภรรยา เจอ ปุ้มปุ้ยพรรณทิพา คอมเมนต์ช็อตฟีล ของขวัญปีนี้มีสติให้หน่อยได้ไหมขอแค่นี้ มีโมเมนต์น่ารักและสวีทหวานมาให้ได้ติดตามกันอยู่เสมอ สำหรับคู่สามีภรรยาสายแซบอย่าง กวิน ดูวาล และ ปุ้มปุ้ยพรรณทิพา ที่ตอนนี้มี น้องไซอัลบลู เป็นโซ่ทองคล้องใจแล้วหนึ่งคน คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่วายสาดความสวีทมาให้ได้แฟนๆได้อิจฉาตาร้อนอยู่เรื่อยๆ แจ่มว้าว ลินลี่ เปิดโหมดโชว์อึมเบาเบาริมทะเลบอกเลยยิ่งโตยิ่งแซบ ดิวอริสรา นุ่งวันพีซเว้าเอวอวดแซบแย่งซีนความน่ารักลูกชายไปเต็มๆ พลอย เชอร์มาน สาดหวานไม่มีพักเกี่ยวก้อย โต้งทูพีกินไอติมสุดมุ้งมิ้งอย่างล่าสุดวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของภรรยาสุดที่รัก ทางด้าน กวิน ก็ได้เปิดภาพสวยแซ่บพร้อมกับแถมภาพความน่ารักวัยเด็กของสาวปุ้มปุ้ยลงอินสตาแกรมส่วนตัว และเขียนแคปชั่นอวยพรภรรยาสุดที่รักเอาไว้ว่าถึงอาหมวยตัวเล็กของ daddy เธอคือ colorful ของเราที่เข้ามาทำให้ชีวิตของเราไม่น่าเบื่ออีกเลย ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งนาทีล้านอารมณ์ activity ต่างๆที่สรรหามาทำด้วยกันหรือการตัดสินใจในการกินข้าวแต่ละครั้ง มโนสทุกทีที่ผ่านมาเธอคือคู่คิดคู่ปรับคู่กัดคู่ชีวิตที่คอยเตือนกันทุกครั้งเวลาพลาดพลั้ง และคอยหยุมหัวกันเวลาเราไม่มีสติวันเกิดที่ผ่านมาในแต่ละปีเรามักจะมีของแพงๆให้กัน แต่ปีนี้ต่างไปจากทุกปีเพราะปีนี้เธอพูดกับเราว่าต้องเก็บตังค์เยอะๆเพื่ออนาคตของครอบครัวเรา ที่ผ่านมาเธอทำทุกอย่างอย่างหนักมากถึงใครไม่เห็นแต่เราเห็น เพื่อให้ครอบครัวของเราสบายปีนี้สำหรับวันเกิดเธอเราขอให้เธอแข็งแรง สุขภาพดี และจะมีเราคอยตามติดเป็นเงาหลอกหลอนเธอเสมอ ที่รักรัก You can explain สิบ year in a paragraph but I look forward to growing old together ท่ามกลางเหล่าเพื่อนพ้องแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์อวยพรกันยกใหญ่ ขณะที่ทางด้าน ปุ้มปุ้ย พรรณทิพา ก็ไม่วายเข้ามาช็อตฟีลสามีใต้โพสต์ข้อความว่า ของขวัญปีนี้มีสติให้หน่อยได้ไหมขอแค่นี้